มาแล้วครับ โอ้เรียบร้อย โอ้โดนโดนโดน เอาไง สวัสดีครับผมหนึ่งอีสานรั่วนะครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุบุสุขคนครับ พอพอกันมานี่กับสิพามาหาอยู่หากินที่เก่าพามาซิดเบ็ดเด้อพี่น้อง พามาตีเหยื่อปลอมครับ มื้อนี้ก็ได้ เขียดอีโมยางครับโตหมานโตเก่งโตเก่าผมเนี่ยครับพี่น้องตีจนมามุนจนมาแหลกแบบได้ปลาไปก็หลายโตครับ ก็สิมาหาตีน้ำคลองครับ เป็นคลองน้ำน้อยๆเด้อพี่น้อง ทั้งหุ่นก็สิมีอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งหุ่นก็มีอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นคลองทรงน้ำน้อยๆนี่ก็ บ่ค่อยสิมีปลาใหญ่ดอกครับเพราะว่าคนเขาก็สิมาตึกแหมีชาวบ้านมาตึกแหใส่หม้อเป็นประจำนี่ก็สิมีรุ่น บ่ถึงโลหรอกพี่น้อง รุ่นขีดแต่ปลาใส่ขีด แต่ว่าปลาน้อยนี่ก็หลายครับปลาคอน้อย สำหรับมื้อนี้ก็มากับแม่โฟวิวแล้วสิเพิ่นสิให้ให้เพิ่นไทย ถ่ายกล้องให้เป็นตะกล้องให้มาลองเบิ่งเพิ่นสิถ่ายเป็นแนวไหนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปตามรุ่นตามเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวคลองนี่สิมีผลงานหลายปานใดแต่ว่าก็สิเอาปลาพวกไปต้มเลยพี่น้อง หาเอาแต่พวกกินเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่หาเอาหลาย เดี๋ยวไปตามรุ่นตามเบิ่งกันเลยครับสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ มาแล้วครับ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย มุดมุดเนี่ย โอ้ยเต็มปากครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยดิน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  มึงเลยครับ เออ อ่าอ่าอ่าเพิ่นเบิ่งแน่ เดี๋ยวพี่น้องเป็นเขียดอีโมยางนะครับตัวนี้ขนาด สามจุดห้า เซน กับปลาคอใส่งามๆครับ อันนี้ตัวแรกครับพี่น้องตัวแรกแหกหมานมากเลยครับตีอยู่นี่ไปประมาณ สามสี่ ไม้ครับ ได้ลงมา เอาครับพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตไปปลดเก็บใส่กระสอบก่อนเดี๋ยวเรามาตีกันใหม่ นะครับ นี่ครับพี่น้องแต้มแรกมากแล้วครับ
เปิดออกแล้ว
นี่ครับ ใส่กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง ประมาณสองสามขีดเนี่ย แต้มแรกแห้งหมันไปแล้วเดี๋ยว ผมก็สิ ซ้ำหม่องเก่าๆแล้วลองตีหม่องเก่าๆเพราะว่าหม่องนี้มันก็งามอยู่น่าสิไปไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันต่อครับพี่น้อง โอ้ลมพัด มาหน่อยครับ
ได้บ่
เป็นปลาหน่อยครับพี่น้องว่าหั่น โอ้ยปลาหน่อย
อืม
หลายแต่ปลาหน่อยเลย พออยู่ ครับพี่น้อง ว่าหันปลามันกัดแล้วก็ เหยื่อไปของตอใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวลอยน้ำไปเอาซ้ำ ไข่เปียกซ้ำท่านแต่ว่าปลาหลุด ว่าได้ปลามองหันปลาคือสิตื่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราขี่รถไปเบิ่งข้างหน้าครับ ไปหาซี่เอาข้างหน้าเอามองนี่ปลาคือสิตื่นไปละ ไปไปตามหนุนตามเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสิมีปลาอีกบ่ครับมื้อนี้ พี่น้อง ใส่ปลาป่นนะครับตัวนี้ ปากยังพวกเขาเหยื่อดีเลยครับตัวนี้ก็เป็นเขียดอีโมยางครับ ตัวสามจุดห้าเส้นหน่อยๆจังสี่กับบ่ลอยพี่น้อง งั้นว่าสิบ่ซิดแล้วเห็นตัวมันหน่อยๆก็เลยลองทกลองเบิ่งเอาถือเสือว่าซั่น เอาครับ ครับพี่น้อง เอ้ย สองตัวนะครับ เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งกับพอดีต้มนะพี่น้องเดี๋ยวหาปลาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะ ใช่นะ เอา โอ้ยว่าสิบ่เอาแล้วพี่น้อง งานบอกไอ้ค่ายนะสิจังไหนเพิ่นกับบ่ยอมค่ายครับพี่น้องก็ได้ทกครับเขียดอีโมยางคือเก่าครับสามเส้นนั่นนี่ เอาคอใส่ปนเลย ซ้ำนิวซี่ <laughs> เอาครับแต้มที่สามมาครับพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ยังตัวหน่อยอยู่เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตไปปลดก่อนครับเดี๋ยวต้องมาตามหลุมตามเบิ่งกันต่อเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเสียเอาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวสิหาปลาคอใหญ่อีกตัวหนึ่ง ไปพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกัน
บ่ดึงออกบ่
โอ้โดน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  โอ้ยมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับแต้มที่สี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ที่บอกไว้ตัวสุดท้ายก็สิสุดท้ายอีหลีครับพี่น้อง ก็ใหญ่ขึ้นมากก็สองตัววังหันนี่อยู่ครับพี่น้อง เออกันเนี่ย นี่ครับ เป็นเขียดอีโมยางนะครับตัวหน่อยๆสิปราบปลาข้อหน่อยๆสิบอลอดแน่นอนครับ โอเคครับฝากน้ำด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพ่อซ้ำนี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจากไหนก็ยังไม่พอกันใหม่คลิปหนาเด้อ เพราะว่านี่ก็ใส่เวลาประมาณสองชั่วโมงครับมานี่ก็ประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวเที่ยงนี่ก็สิกลับไปกินข้าวเที่ยง ส่วนปลานี่ก็ได้เป็นกับข้าวแรงแล้วครับเดี๋ยวไปต้มแซ่บเลยพี่น้องเด้อ โอเคครับจะมาพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ